ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่รู้เรื่องจะพูด
ไม่พูดแล้วกินได้ ผมจะ
ใจมันเป็นท้องเสียอย่างวันนั้น
ไม่กิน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 ไม่เป็น
ผัดกะเพรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท้องเสียท้องเสีย
ไม่เสียไม่เสีย
ของซื้อ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออ
กะเพรา
ไม่ต้องพูดแล้วไม่พูดแล้วกินได้
เลือด
ผมจะคุยกับ
ใจ ท้องเสียอย่างวันนั้น
โทรศัพท์ไม่กิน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 ไม่เป็น
ผัดกะเพรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท้องเสียท้องเสีย
ไม่เสียไม่เสีย
ซื้อ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออ
กะเพรา
ไม่ต้องพูดแล้วไม่พูดแล้วกินได้ ผมจะคุยกับ
ท้องเสียอย่างวันนั้น
โทรศัพท์ไม่กิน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 ไม่เป็น
ผัดกะเพรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท้องเสียท้องเสีย
ไม่เสียไม่เสีย ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออ
กะเพรา
ไม่ต้องพูดแล้วไม่พูดแล้วกินได้ ผมจะคุยกับ
ท้องเสียอย่างวันนั้น
โทรศัพท์ไม่กิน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 ไม่เป็น
ผัดกะเพรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท้องเสียท้องเสีย
ไม่เสียไม่เสีย
โอ
ฮัลโหลฮัลโห้ลฮัลโหลฮัลโหล
ยอด
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออ พูดอะไรคำไม่เคยฟังเลย ตาย ฮัลโหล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 ไปถ่ายทอดสดช่องไหนได้เนี่ย